Hur mår du สบายดีไหม Vinka lite อุ้ยเด็กพิเศษค่ะ นี่เขาฉลาดมากดูตาสิทำตาเขใส่ ทำล้อเลียนเขารู้ว่าถ่ายรูปแล้วเขาชอบ ล้อเลียน อาบสบายดีไหม ทำงี้ทำอย่างงี้ สบายดี ยืนอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหนเหรอ ไม่ไปทางนี้เหรอดอกไม้ไหม คอม ไปทางนี้แล้ว เออดอกไม้สวยๆเนี่ยตรงเนี้ย เบอร์ซีไหมสวยไหม เห็นไหม เขาเป็นเด็กที่แข็งแรง เป็นเด็ก เราก็ไม่ต้องบรรยายหรอกเขารู้กันอยู่แต่นี่ก็ โอ้ยมาดูดอกไม้นี่ ดอกไม้อับเบโอ้ย jättefin โอ้ยเยยสวยมากเลย มาดูโอ้ยดอก สวยจริงๆดูดอกไม้นี่ดูอันนี้กำลังจะบาน พันธุ์เดียวกันแต่อันนี้มันสีแดงเขากำลังตูมอยู่ สวยมากเลยโอ้ยนี่ถ้าบานออกมานะ บานออกมาจะแบบ สุดยอดนี่กำลังตูมกำลังตูม เดี๋ยว ดูสินี่อันนี้เขาบานแล้วโดนฝนเขาก็จะร่วง อันนี้เขากำลังจะบาน กำลังจะบาน โอเคอันนี้ดอก หญ้า อันนี้ไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่เดี๋ยวโอเค